ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้ได้นำพาทุกท่านมาอยู่ที่ ป่าช้าพี่น้อง พระธุดงค์เพิ่น มาอยู่พี้เนาะก็เลยได้นำมานำพาเพิ่นสิมีตัวเลขมีตัวช็อตเด็ดตัวใดพี่น้อง สำหรับผู้ใจสิไปเที่ยวต่างประเทศก็เตรียมตัวนะครับมื้อนี้ เตรียมแพ็คกระเป๋าอย่างดี เพิ่นต้องวัดให้ครับพี่น้อง ก็อยู่นี่แหละครับ พระธุดงค์ หลังจากงวดบางหันเพิ่นจะ857ครับเขาของเพิ่นนะครับงวดบางหัน ก็ มาเต็มๆเลยครับ งวดนี้ก็มาตามต่ออยู่ที่พิภาษาครับขางเบ้าเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นเขามานี่สองงวด เน้นๆมาเลยครับ น่าติดตามครับ พระธุดงค์รูปนี้ เพิ่นปฏิบัติดีนะครับเนาะเพิ่นก็อยู่ในป่าช้า หน่อยนักหน่อยนะสิออกไปทางนอกพี่น้อง หน่อยนักหน่อยนะสิ เดินทางออกไปทางนอกส่วนหลายสิอยู่ในป่าสาอยู่น้ำขางบงขางเบ้าไปแล้วพี่น้องเพิ่นปฏิบัตินั่งสมาธิเพิ่นนะ แล้วมื้อนี้ก็เลยมาขอตัวเลขจากเพิ่น หลังจากงวดที่แล้ว เพิ่นก็ให้โชค ให้ตัวเลขไปหลายๆช่อง ก็มาเต็มๆของเพิ่นพี่น้อง งวดนี้ก็มาฟังคำบอกคำจาจากพระอาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นสินิมิต หรือว่าเพิ่นสิ เฮ็ดตัวใดแนวตัวเลขให้เฮา ก่อนจะมาชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มาพี่น้องมานำฟังมาฟังเพิ่นอาจารย์เพิ่นสิว่าจังได๋ครับเนาะ
ขอบคุณในน้ำใจของ YouTube เนาะ ที่ยังติดตามอาจารย์ ที่ยังไม่เคยลืม อาจารย์ แล้วก็ทั้งพ่อไว้ พ่อสวัย แล้วก็ช่องใหม่เนาะ ทั้งช่องใหม่อาจารย์ก็
อาจารย์แหล่พารวยครับ
ยังเกาะ
อาจารย์แหล่พารวยครับ
อาจารย์แหล่พารวย
ครับ
ก็ สิ่งใดที่อาจารย์พลาดพลั้งไปลางเที่ยก็เผลอเลอแน่ ที่ว่า คนเฮามันก็ธรรมดา ก็มีพลาดกันมั่งอันนั้นกันมั่ง ก็ขอให้ FC ทุกท่านก็อย่า ถือสาอาจารย์เนาะ งานรอพระ องค์พระมหาจักรพรรดิ ก็จะมีคือเก่า อาจารย์ก็ขอฝาก โอปอหรือว่าเบิกทรัพย์นาคี ซอยประสานอาจารย์นำเนี่ยเพราะว่าโอปอกับเบิกทรัพย์นาคีเป็นหน่วยตัวตั้งตัวตี แล้วก็หลายๆท่านช่อง YouTube อาจารย์ก็บ่เคยลืม ตั้งแต่วันแรกยันเรามาถึงวันนี้ การปฏิบัติการหยังของอาจารย์ก็คือเก่าสไตล์เก่า เว้าง่ายๆอาจารย์ตีลวงโคกก็ว่าได้คันบ่ลวงโคกบ่ได้อยู่ป่า มื้อนี้แนวทางก็คือว่าอาจารย์ก็สิขอนำ ไอ้ข้างๆนอนอิงเลงอยู่หันลองเบิ่ง นักยานในการรับชม อาจารย์ก็เพิ่งได้เขามา เป็นราตรีนี้ราตรีแรก
อืม
เพราะว่าอาจารย์ต้องเข้าออกกุฏิมั่งป่ามั่งนอนกุฏิ3ราตรีนอนป่า3ราตรี
อืม
นั่นแหละ อาจารย์ก็ มื้อนี้มีหยังละไล่วัน เพราะว่าอาจารย์ทั้งท่านได้นิมิตความฝัน
ครับ
นิมิตยังไม่มีเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้
อืม
เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ก็สิไปกล่าว จุดธูปบอกเขาให้เด้อ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นตัวใดเราค่อยตามดู เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เอา
นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮาก็อีสานกับบ้านเฮาก็เอิ้นเบ้าคักๆแหล้วครับพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวจะฝาก
มันก็บ่คือหันไปทางอื่นเฮ็ดหยังมันก็หันไปพุ่นตัวเนาะ
ปราสาทคักๆพี่น้อง คัก
ครับครับเข้ามา
โอ้ย่านอยู่เด้โอปอก็ได้ เดี๋ยวเด้อ
เอาอย่างพ่อ เอาเกิดเหตุการณ์ยังครับทีนี้
นั่น แสงอยู่หม้องพ่อใหญ่ไหวถูกเตะขาว่าหั่นนี่ล่ะโอ้ย
บ่แม่นเจอดีแล้วบ่เนาะ
นั่นเจ็บขาบ่เป็น
ถูกเตะขาบ่ทีนี้
ผมเห็นแสงอยู่หม้องเลายืนว่าหั่นน่ะ
เห็นเตะขาพ่อไหว ปะ <laughs> กล้าทายมาตั้งแต่เขาวัดพุ่นน่ะเจอซ้ำ
อืม
ขออนุญาตเด้อผู้นอนอยู่นี่ก็ได้ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
ให้เกิดแจ้งให้ชี้ทางแสงสว่างผู้ใดมาลบลู่จิตวิญญาณดวงใดตาม ถ้าได้ยินเสียงครูบาอาจารย์คือว่าจากเฮ็ดจากสร้าง ก็ให้บอกให้ถือเด้อให้เข้า เพราะว่าให้นิมิตฝันกับหัวตะเขามาขึ้นแรก ยามมื้อแลงก็ให้เกิดนิมิตฝันพร้อม มื้อนี้สิเอาไอ้ไข่ซะก่อนสาธุ สาธุสาธุสาธุสรัสสังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทารคันตุติปริตวานเมตังสเมตตาปทันตาวิกิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนคะอเนเคหวัตุหิเขเตภุมาจยันตุเทวาสระทรวิสเมยักขะทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรยมทันตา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  พุทธังเปิดโชคธัมมังเปิดโชคสังฆังเปิดโชค พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดด้วยอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอะอุ เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตานะมะพะทะนะมะอะอุ โอ้มันแกนตัน หัวมึงกบ เอามาบอกเขาไป
รับก่อน บอกเขาทำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิญาณทั้ง ก่อนนี้ สิที่นี้ พระปราสาทนี้ พระย่อมพระอินทร์พระย่อมพระการราชตุโลกบาลทั้งสี่ โอ้กบเอ้ยอาจารย์มาขอลาภก็ให้เข้าเด้อมื้อแลง ถือตัวได้ก็ถือ ในมื้อแลงก็มาเข้าฝันอาจารย์นำแน่ บอกเด้อบอกเพิ่นให้ถือ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านช่วงนี้เป็นช่วงรอดเลขธูปนะครับเนาะผู้ใดสิไปเที่ยวต่างประเทศผู้แรงก็เตรียมตัวไว้ได้อครับเด้อ เพิ่นต่องวดให้แล้วครับมื้อนี้
ครับเด้อ FC เบิ่งเอา แต่ว่าก็มีโอกาสเป็นเก่าได้ครับ เพราะมันหัวกลมๆนะครับเนาะ <laughs> เอา FC ครับบ่เคยเกิดขึ้นกับพอไหวจักเที่ยได้ละเนาะ
เป็นจังไดก็พอเว้าสู่ฟัง
มันปวดหัวตึบๆๆขึ้นเนาะ
อยู่ในปราสาทนี่บ่ครับ
ก็อยู่นี่แหล้วอยู่ในปกติเป็นปราสาทตัวนี้
วัด ตอนเขามาพ่อท้าทายท้าทายเพิ่นเด้
ตอนเขามาก็ธรรมดาอยู่ บ่ได้ท้าทายล่ะก็ยังมาธรรมดาปกติ
ไปเตะขาเพิ่นบ่เพิ่น
เจ้าของเคยไปเคยมา
เตะขาบ่
เตะขาพ่อบ่
จักมันอิหยังวะยังมาตอดขาหยังวะบ่อนเตะดอกตอด
แต่ว่าหันบ่เห็นหยัง
บ่เห็นอิหยัง
อื
เดียดเดียดเดียดสามเที่ยบัดนี้เอาไป
ม
พ่อหน้าพ่อคือเหลืองเขาเหลืองเขา
เอามาก็ได้ มันจังว่าแหล้ว
อืม เป็นสิเป็นลมบ่ค่ะ
บ่แม่นสิสุกซะบ่
อืม
ฮะ
มาออกมาก่อนสันพ่อเด็กออกเฮาจังเขามาเอา
โอเคเอา ให้ ช่องเพิ่นเบิ่งนำนะครับเอาไว้แต่ผู้เดียวไรเพิ่นว่า
ตัวแรกเป็นเลขตัวเลขเป็นเลขแรกเป็นเลขเก้ามาได้อพี่น้องเด้อ
ตัวเลขเป็นเลขแรกครับ
ตัวเลข
โอ้
ตัวเลขนี่เป็นเลขเก้าโผล่มาแล้วครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสิไปเที่ยวต่างประเทศก็แพ็คกระเป๋าไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมาตัวแรกมาแล้วครับเก้าครับ
67นี่ ตรงเสียนเพิ่นนี่
หัวปูดเด้อผมสกิดเราว่าเหมือนกัน
67
เดี๋ยวโอปอจับนิ่งๆโอปอ
หัวจับนิ่งๆ
ปู่เพิ่นฟาสกิด
โอปอจับนิ่งๆ
ครับ
เบิ่งแม่นดีๆพี่น้อง
67เนาะอยู่เสียนเพิ่นเนาะ
แม่นครับแม่นดีๆพี่น้อง
อ้าวบานได้เลขแล้วค่ะ
คือพระพุทธรูปนี่อาจารย์มาจากไหน
เอามาแต่ที่นู่นตั้งแต่ไปนั่งสมาธิอยู่ที่ดินเขาเอามาให้
อ๋อ
แม่นอีหลีพี่น้อง6 7 ขึ้นเทิงเศียรเลย
แล้วทีนี้ ดลใจให้อาจารย์ไปหยิบมาให้ดูใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
ใช่
โอ้หก
เบิ่งเก่งเลยพี่น้อง
เป็นตัวเลขนะครับ
คือไร ก็ตั้งไว้เพียงตั้งไว้ ไว้นี่
ตั้ง
ตั้งกรอบมันนะ
น่าล่ะพี่น้อง
มาให้พี่น้อง
เต็มเศียรเพิ่นเลย
บ่เห็นแต่หน้าอาจารย์เลย
ห่วย
ก็อยู่ซื่อโพดเนาะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอา
จักแท้บ่เห็นเป็น6 5เห็นเป็นเลข5เนาะ
นี่ไหมหกเนี่ยมันขีดลงมานี่
เออนั่นน่ะ มันมาอย่างงี้ปุ๊บก็วงมาอย่างงี้เด้
หกวะแหละ
เป็น5ถ้า6มันจะลงมาอย่างงี้ อันนี้มันจะอย่างงี้
แต่ว่าตรงนี้มันติดกันเลยพ่อนั่นแหละ
คือกันกับเสียนบ่
ใส่เกียรติอยู่ตรงไหนบัดนี้
ตัวใดกัน
ห้านี่นะห้านี่
ตัวเลขกัน5
ตัวนั้น6 7
เหมือนไหม
ก็เหมือน5อยู่
เบิ่งเด้อพี่น้องเศียรได้
เนี่ยมาดูดิพ่อ
6 7
เอาให้เพิ่นถือเหล้าเด้อถือเหล้าเด้อ
ตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับพี่น้องคล้ายๆ7ครับพี่น้อง
แข็งไม่มีที่แข็ง นี่ตรงนี้แข็ง
แล้วมัน7คักๆแหละพี่น้องตัวที่สองครับ
เออ อุ้ย
เฮามาลุ้นกันว่าโตสุดท้ายสิเป็น6บ่พี่น้อง ถ้าเป็น6ช็อตเด็ดสิอยู่หม้องนี้แหละพี่น้องคือโตเดียวกับเศียรพระที่ว่า แอดส่องไปเมื่อกี้นะที่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นมาต้อง เพิ่นให้6 7อยู่เทิงเศียรพระน่ะนะครับแต่ว่าสำหรับช็อตเด็ดสิอยู่นำเลขธูปพี่น้อง เลขธูปสิเป็น976บ่ถ้าเป็น6ตัวหลังนี่
เลขเจ็ดแดง
เตรียมเฮพี่น้อง
เห็นปะเลขเจ็ดแดงจริง นี่ FC เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาเนาะครับเนาะแต่ว่าพอสวัยเห็นเป็นเลข7แล้วก็อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นเลข6นะครับ FC ครับ เป็นเลข6เนาะครับอยู่ข้างบน ก็สิเป็นเลขเป็น67นะครับ FC ครับ เอาบัดนี้เฮาเบิ่งก็อยู่
เศียรพระ
เศียรพระพุทธรูปแล้วนะครับเนาะ
เราไปเบิ่งเลขธูปครับพี่น้องบัดนี้
ก็สิไปเบิ่งเลขธูปว่าเลขธูปเป็นตัวใดครับมันเข้าตัวเดียวกันบ่
เลขธูปเข้ามาแล้ว97แต่ว่าตัวสุดท้ายมันลุ้นกันพี่น้องสิเป็น6 บ่
97 บ่ อันนี้67
เออ ตามพอสวัย
เฮามาลุ้นนำกันพี่น้อง ตัวสุดท้ายมันสิเป็น6บ่นะครับถ้าว่าเป็น6ก็แสดงว่าเลขตัวเดียวกันกับเศียรพระเลยพี่น้องเพราะว่าเศียรพระนั่น หลายๆคนก็เห็นตรงกันว่าเป็นเลข67เนาะพี่น้องเนาะเฮามาลุ้นเลขธูปเบิ่งว่าเลข9มาแล้วเลข7มาแล้ว เลข6สิตามมาบ่พี่น้อง
เอาอีกแล้ว
ช็อตเด็ดอยู่หม้องนี้ครับ
เอาเพิ่นนอนไว้หั่นเนาะเพิ่น
ตัวสุดท้ายครับพี่น้องบ่5กับ7ครับ แต่ว่าล่างๆมาคล้ายๆจะเป็น7แหละพี่น้อง
สองโชคดีมีลาภลอย
โอ้ย 7 7
รัตังหิตายะ
ครับสรุปแล้วก็เป็น 977 ครับพี่น้องเนาะเลขธูปเนาะครับเนาะแน่นอน 100% แล้วครับพี่น้อง
สุอุป ติ โสยะติกาโมตารัง ตาระอุสจักตาอุราราภารตติทุนามานุปตินัง ตุมเหตุสุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวัตุสัพพมังคารังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุท
ที่บอกแค่นะครับ ตามพอสวัยพารวยไปครับ
ปูเครือไม้อันนี้คืองูแท้ ใช่ไหม มีเก็ดพร้อมมีลายพร้อม
เพื่ออยากจะ
แม่นบ่ ยางนี่
กินล่องมึงเด็ก
ว้ายตาย
ครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์แหล่พารวย ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ กับ ตัวเลขมื้อนี้ก็เป็น เลขธูปครับ977แต่ว่าเลข ในเศียรพระ เนี่ยเป็น67พี่น้อง ก็ให้พี่น้อง FC ทุกท่านพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ มักนำเพิ่นก็เอานำเพิ่นบ่มักก็ผ่านพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อาจารย์แหล่พารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคๆมั่นๆปังๆครับพี่น้อง ก่อนจะจบคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาชมช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ